ครับสวัสดีครับพี่น้อง TikTok ทุกท่านนะครับ เช้านี้นะครับ อยู่บ้านยุทธยานะครับ ก็เห็นเมื่อคืนนะครับ มีน้องคนหนึ่งนะครับ น้ำไก่ของสอมีสุวรรณนะครับคลิปเป็นของสอมีสุวรรณนะครับ อันนี้นะครับ ผมต้องยอมรับก่อนอันดับแรกว่า ไก่บ้านผมขายคัดเตะขึ้นฝูงนะครับ แล้วขายออกไปนะครับ ถ้ากรณีที่ลูกค้าไม่พอใจซื้อไป 10,000นะครับ ไม่ถูกใจเนี่ย เอามาคืนผมได้นะครับ ผมคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับ อันนี้คือการรับประกันของทางฟาร์มที่ผม รับประกันลูกค้าทั่วไปทุกคน หรือถ้าท่านยังไม่ชอบ พี่น้องทุกคนที่ซื้อไก่ผมเนี่ยเอามาเปลี่ยนได้เลย คนที่ซื้อไก่ผมเนี่ยจะรู้ ถ้าซื้อไม่ชอบเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ การรับประกันของส.มีสุวรรณที่อยู่ได้ทุกวันนี้คือรับประกันลูกค้าทุกคน ในกรณีที่ลูกค้าไม่ถูกใจนะครับ บางทีเก่งของผม ดูดีของผมนะครับ แต่บางทีมันเตะดี แต่บางทีก็ยังไม่ได้แข็งแรงมากนะครับ ถ้าท่านเอาไปซ้อมกับไก่แข็งหรือไก่ ที่ผ่านไฟหรือไก่แข็งในบ้านท่านเนี่ย ไก่ผมอาจจะสู้ไม่ได้ แต่ถ้าเตะ ใน ไก่ขึ้นฝูงด้วยกันนะครับ ถ้ายังสู้ไม่ได้ แสดงว่าไก่ท่านเก่งกว่าผมนะครับ ท่านก็เพาะไก่ของท่านต่อไปนะครับ แสดงว่าไก่ผมยังไม่เก่งพอไม่เป็นไร แต่ท่านที่ซื้อไก่ผมจงจำไว้นะครับ ไก่ที่ ของส.มีสุวรรณเนี่ย เขาจะมีการรับประกันนะครับ ถ้าท่านซื้ออย่างที่ผมบอกว่าไม่ถูกใจท่าน ท่านส่งไก่กลับ ท่านได้เงินคืนครบ อันเนี้ยแต่เห็นท่านเอาไปลงไปอะไร ซื้อไก่ส.มีสุวรรณเอาไปต้ม เอาไปโชว์กิฟเชือดกิน ไอ้ตรงนั้นผมว่าถ้าท่านรักไก่ชนจริงนะครับ ท่านคงไม่เชือดไก่ ที่ท่านเลี้ยงหรอกครับ ผมเองไม่เคยเชือดไก่เลยนะครับ ผมเลี้ยงไก่มานะครับ ผมถือว่าไก่ชนเป็นสิ่งที่ผมรัก ผมไม่เคยฆ่า และผมไม่เคยเชือดไก่นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่ซื้อไก่ของผม เอาที่ท่านชอบท่านถูกใจนะครับ ไม่ถูกใจส่งไก่กลับ ผมโอนตังคืนเต็มนะครับ ขอบคุณ FC มีสุวรรณนะครับ การรับประกันของผม 100% นะครับ ใครที่ติดตามผมจะรู้นิสัยผมดีนะครับ ขอบคุณครับ ฝากแชร์คลิปนี้ให้ น้องๆที่เขาเอาไปลงด้วยนะครับ โอเคครับ